สวัสดีค่ะ อาจจะเห็นแล้วนะคะว่าแกะกล่องมาพร้อมกันนะคะ เป็น mini square 2ใบนะคะ ความจริงแล้วมันมีความแตกต่างนะคะที่เกิดขึ้นเดี๋ยวจะแชร์ให้ดูนะคะแรกเนี่ยได้ใบนี้นะคะจากร้านของน้องฟ้านะคะ Global Lux Closet ก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะอีกแค่วันหนึ่งนะคะ ก็เห็นใบนี้นะคะ จากร้าน Coco Approve นะคะ ซึ่งเป็น reseller ที่ฮ่องกงนะคะ แล้วก็ได้มีการพูดจากันเนาะแล้วก็ถามไถ่ราคาอะไรเงี้ยนะคะ ปรากฏว่าราคาดีมากนะคะ คือทั้งสองใบเนี่ยราคาดีมากนะ ก็คือยังไงก็ยังถูกกว่าที่ออสเตรเลียอยู่ดีนะคะ แล้วความจริงที่ออสเตรเลียนะคะ น้อง mini square เนี่ยหายากมากนะคะ โดยเฉพาะเป็น combo ที่เป็นblack with gold hardware นะคะ คือตอนได้ของน้องฟ้ามาเนี่ยก็ดีใจมากนะคะ แต่พอเห็นของ Coco Approve นะคะ ใบนี้นะคะ ราคาก็ดีมากๆเลยนะคะ ก็เลยอยากจะเก็บไว้ทั้งสองใบนะคะ แล้วก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยคิดว่าจะขายใบหนึ่งนะคะ ก็ยังคิดอยู่นะคะว่าในอนาคตจะขายใบไหนนะคะ แต่คิดว่าพอได้มา2ใบเนี่ยมีความแตกต่างที่ตัวเองเห็นนะคะ และอยากจะมาแชร์ให้ฟังกันนะคะ คือเคยได้ยินมาเหมือนกันนะคะว่ากระเป๋าของ Chanel เนี่ยแต่ละใบเนี่ยจะไม่มีความเท่ากันหรือเหมือนกัน 100% นะคะ เนื่องจากว่าเป็นกระเป๋าที่ทำจากมือนะคะ เป็น handmade นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีความแตกต่างกันบ้างนะคะ แต่เพิ่งมาเห็นชัดๆก็น้อง2ใบนี้แหละนะคะ ยังไงมาดูกันค่ะ ตอนที่แกะมาก็เอ๊ะทำไมมันดูไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ พอมาดูรายละเอียดเนี่ยมีหลายจุดที่ไม่เหมือนกันนะคะใบนี้นะคะได้จากร้านคุณฟ้านะคะ Global Lux Closet นะคะ เป็นซีรีส์ 23 นะคะ ส่วนใบนี้นะคะได้มาจากCoco Approve นะคะ ซึ่งเป็น reseller ที่ฮ่องกงนะคะ เป็นซีรีส์ 29 นะคะ เป็น lambskin ทั้งคู่ แล้วก็เป็น Gold Hardware หรือว่า Light Gold Hardware นะคะ ตอนที่เปิดมาเลยนะ สิ่งที่รู้สึกก็คือ อุ้ย หนังแกะรุ่นนี้นะคะ ของคุณฟ้าเนี่ย มันวับเลยนะคะ แล้วก็ดูมีความหนา ดูมีความทนนะคะ แต่พอแกะน้องใบนี้นะคะ Coco Approve ใบนี้นะ 29 นะคะ เป็นซีรีส์ 29 หรือว่า Holo 29 นะคะ เขาจะมีความมันนะ ไม่เท่ากับซีรีส์ 23 นะคะ อันนี้ความแตกต่างที่เห็นนะ แล้วก็ตรงนี้มันจะดูเหมือน คือมันดูไม่ค่อย มันดูด้านๆนิดนึงนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นชัดเลยนะคะ ที่ตัวเองเห็นชัดนะ ก็คือรู้สึกใบเนี้ยนะคะ Holo 29 เนี่ย เล็กกว่าใบนี้นะคะ Holo 23 ก็เลยมาวัดขนาดดูนะคะ ความยาวตรงล่างเนี่ยนะคะ ของ Holo 23 เนี่ยอยู่ที่ 16.7 เซนนะคะ ส่วนใบนี้นะคะอยู่ที่ 16 เซนนะคะ อันนี้คือความแตกต่างนะคะ ความสูงนะคะของ Holo 23 เนี่ยอยู่ที่ 12.5 นะคะ ส่วน Holo 29 อยู่ที่ 12 เซนนะคะ ต่างกันนิดนึงนะคะ คือจะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะคะ พอมาดูด้านข้างนะคะ จะเห็นไหมว่าฐานของใบนี้นะคะ Holo 29 นะคะ หรือว่าซีรีส์ 29 เนี่ย จะดูกว้างกว่าของซีรีส์ 23 นิดนึงนะคะ วัดเองแล้วเนี่ยตรงนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ 7 เซนนะคะ แล้วก็อันนี้อยู่ที่ประมาณ 7.5 เซนนะคะ คือเขามีไซส์ที่แตกต่างกันนิดนึงนะคะ คืออย่างที่บอกนะ ทั้งสองใบเนี่ยมีใบเสร็จนะคะ ก็เลยค่อนข้างมั่นใจนะว่ามันเป็นใบแท้ทั้งคู่นะคะ แต่ว่าเป็นความแตกต่างนะคะของหนัง คือเคยได้ยินไหมว่าใครๆก็จะบอกว่าหนังคาเวียร์รุ่นนี้หนัง lamb รุ่นนี้นะคะ สวยต่างกันไม่เหมือนกัน อันนี้นะคะ เห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าถึงแม้ว่าจะเป็น mini square ทั้งคู่นะคะ แต่ว่ามีความแตกต่างกันนะคะ ที่เห็นได้ค่อนข้างชัดนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เห็นนะก็คือ น้อง gold hardware ต่างกันนะคะ ใบนี้นะคะจะดูออกโกนะคะ ออกเหลืองนะคะ มากกว่าใบนี้นะคะ ใบนี้จะออกเป็นลักษณะ light gold นะคะ คือเป็นโกแบบจางๆนิดนึงนะคะ คือใบนี้จะมีความเหลืองมากกว่า มีความเป็นโกมากกว่านะคะ คือมาลองวัดใบนี้ดูนะคะ ซึ่งความจริงเนี่ยใบนี้เป็นซีรีส์ 21 นะคะ หรือว่า Holo 21 นะคะ ก็มีความแตกต่างของไซส์อีกนะคะ ก็นิดนึงนะ ใบนี้นะคะ Holo 21 เนี่ย แต่เขาเป็นคาเวียร์เนาะ ตรงฐานเขาอยู่ที่ 16 เซนนะคะ ความสูงอยู่ที่ 12.5 นะคะ แล้วก็ตรงฐานเขาอยู่ที่ 7.5 นะคะ คือสรุปแล้วทั้ง 3 ใบนะคะ mini square เหมือนกัน แต่ว่ามีความกว้างนะคะ ความยาวความหนาเนี่ยต่างกันนิดนึงนะคะ ซึ่งคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดานะของกระเป๋าชาแนลอย่างที่เขาบอกนะว่ามันเป็นลักษณะ handmade นะคะ ยังไงก็ไม่มีทางที่จะเหมือนกันเป๊ะๆนะคะ คือดูในกล้องเนี่ยอาจจะอยู่ที่มุมที่การวางนะ แต่ว่าของจริงเนี่ยใบนี้เขาจะดูเล็กกว่าใบนี้ มันอาจจะเป็นที่ว่าน้องใบนี้เขาป่องมาด้านข้างด้วยนะคะทำให้ดูใบเนี้ยเขาใหญ่กว่าใบนี้ในชีวิตจริง นิดนึงนะคะ เห็นชัดเหมือนกันว่าเขาต่างกันในเรื่องของไซส์นะคะ เห็นต่างกันไหมเห็นว่าอย่างไรนะคะ ชอบใบไหนมากกว่ากันนะคะ Holo 23 กับ Holo 29 นะคะ คอมเมนต์ข้างล่างได้นะคะ มาแชร์กันว่าชอบในลักษณะแบบไหนมากกว่ากันนะคะ ส่วนตัวแล้วนะจะบอกว่าไม่แน่อาจจะเป็นความลำเอียงที่ชอบร้านของคุณฟ้านะคะ มากกว่าอีกร้านหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่นะคะ ตัวเองแล้วเนี่ยรู้สึกว่าหนัง lamb เนี่ยของรุ่น 23 เนี่ยนะคะ Holo 23 เนี่ยดูสวยนะคะ ส่วนอันนี้เขาจะดูเดาๆนิดนึงนะคะ ดูเหมือนมันยับยับเดาๆยังไงบอกไม่ถูกนะคะ แต่ก็ยังเป็น square ใบหนึ่งที่สวยเลยทีเดียวนะคะ
ถือให้ดูเทียบกันนะคะ อันนี้เป็นซีรีส์ 23 นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น 29 นะคะ คือเขาเหมือนกันนะ แต่ก็ให้ดูเฉยๆนะว่ามันเป็นยังไงนะคะ นี่แหละค่ะ คือน้อง mini square นะ 7 นิ้วนะคะ ก็สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ถ้าเป็น crossbody ก็จะเป็นลักษณะขนาดนี้นะคะ อย่างที่เห็นนะ ก็ mini square นะคะ คิดว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะ ถือได้สวยทั้งสองแบบนะคะ จะเป็น cross body หรือว่าจะถือเฉพาะเป็นลักษณะแบบว่า shoulder bag ก็ได้นะคะ น่ารักทั้งคู่นะคะ
และนั่นก็เป็นข้อเปรียบเทียบนะคะของน้อง Chanel mini square ทั้ง 2 ใบนี้นะคะ ถ้าสังเกตนะช่วงนี้จะเห็นเลยนะว่าเป็นสีดำกับโซ่ทองหมดเลยนะคะ อย่างที่เคยบอกนะว่าณตอนนี้นะคะอยากจะหาของที่เป็นคลาสสิกนะคะ มาใช้ด้วยแล้วก็เก็บด้วยนะคะ แล้วคิดว่าในอนาคตเนี่ยเนื่องจากว่า Chanel นะคะเขามีการที่ขึ้นราคาขึ้นเยอะนะคะ คิดว่าในอนาคตถ้าเกิดว่าขายใบใดใบหนึ่งเนี่ยของน้องคลาสสิกทั้งหลายแหล่เหล่านี้นะคะ พวกที่เป็นคลาสสิกมินินะสีดำโซ่ทองเนี่ยนะคะ คิดว่าตัวเองเนี่ยจะไม่ขาดทุนนะคะ หรือว่าถ้าจะขาดทุนก็คือขาดทุนน้อยมากนะคะ แต่ทั้งนี้นั้นนะเคยพูดแล้วนะว่ากระเป๋าไม่ใช่การลงทุนนะคะ ถ้าอยากลงทุนไปทำอย่างอื่นนะคะ แต่คิดว่าตอนนี้นะคะ ในส่วนของชาแนลสีดำแล้วก็เป็นโซ่ทองเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดว่าในอนาคตขายไปเนี่ยนะคะกำไรนะ ถ้าเกิดว่าขายเองอ่ะคงได้กำไร แต่คิดว่าถ้าไปฝากเพื่อนขายนะคะ หรือว่าเป็นฝากร้านอื่นขายเนี่ยยังไงแล้วเนี่ยก็คือคิดว่าไม่ได้กำไรเยอะนะคะ อาจจะได้นิดเดียวนะคะ แต่คิดว่ายังไงคงไม่ขาดทุนนะคะ แต่ก็เป็นการลองนะ เป็นการ testing ของตัวเองเท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้คิดว่าอยากจะทำใน long term หรือว่าทำเป็นชิ้นเป็นอันแต่อย่างใดนะคะ อยากจะลองดูเฉยๆนะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะจะมีอะไรที่แบบว่าแปลกๆนะคะ สนุกๆกันได้บ้างนะคะ แล้วอย่างที่ถามตอนที่เปรียบเทียบให้ดูนะคะ ใกล้ๆนะคะ คุณคิดว่าใบไหนน่าเก็บมากกว่ากันนะคะ ซีรีส์ 23 ใบนี้นะคะ หรือว่าซีรีส์ 29 ใบนี้นะคะ ยังไงก็คอมเมนต์ได้ข้างล่างค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ตามชมคลิปกันมานะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ